ครับพบกันอีกครั้งนะครับในช่วงของ Swing Clinic วันนี้แขกรับเชิญผมคือคุณธนาครับ คุณธนาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอ่าเล่นกอล์ฟมานานยัง
ก็ จริงๆนานมากแต่ว่าไม่ค่อยได้บ่อยๆไม่ถี่
จริงๆนานมาก ไม่ค่อยได้บ่อย
ครับ
นะครับแล้วสกอร์เป็นไงบ้าง
สิบกว่าปี ก็ช่วงนี้ก็เก้าสิบกลางๆเก้าสิบสี่เก้าสิบห้า
เก้าสิบเก้าสิบกลางๆ โอเค แล้วมาวันนี้ต้องมีปัญหาถึงมา
ครับ ก็ระยะร้อยหลา
คือ ครับ
ครับก็ธรรมดาเวลาตีก็จะเข้าซ้ายตลอดอย่างเล็งทิศทางก็
อือฮึ
ตีเข้าซ้ายเข้าซ้ายหรือบางทีก็
โอเค
กลัวก็แช้งขวาไป
โอเค
ครับ
เอาคำแรกก่อน ระยะที่ร้อยเนี่ย ที่เมื่อเราจะตีร้อยเนี่ยระยะพอได้
ครับ ครับ ครับได้ครับ
แต่ทิศทาง
ไม่ได้
หนักไปทางรวบ
ครับ
แล้วโดยปกติหนึ่งร้อยหลาใช้อะไรเอ่ย
อ่าห้าสิบครับ ล็อบห้าสิบครับ
รอบห้าสิบแล้วตีเต็มวง
ครับผม
โอเค
ครับ
pitching ตี อยู่
pitching ประมาณร้อยยี่สิบครับ
ร้อยยี่สิบ
ครับ
โอเคครับ เดี๋ยวไปชมภาพดีกว่าครับ ว่าที่ร้อยหลาตีด้วยเวจห้าสิบองศา
ครับ
ทำไมถึงรวบซ้ายไปชมภาพกันครับ ปัญหาที่ทำให้คุณธนานะครับตีระยะร้อยหลาแล้วรวบก็เนื่องจากว่าในการขึ้น backswing ของเหล็กสั้นนั้นนะครับเหล็กจะมีการแบนหรือที่เราเรียกว่า Late-Off มากจนเกินไปทำให้ช่วงของการ downswing นั้นมีอาการตวัด ซึ่งจะส่งผลให้ลูกนั้นออกไปทางซ้ายได้ง่ายๆเลยครับ ปัญหาคุณธนาคือเขาเรียกไม้มัน Late-Off ไปหน่อย นะคำว่า Late-Off ก็คือว่าเมื่อเรา backswing เนี่ยโดยเฉพาะยิ่งเป็น wedge เนี่ย ซึ่งเมื่อเป็น wedge เนี่ย เขาจะระนาบเขาจะชันนะครับนี่พอเรา backswing นั้นแล้วเกิดการ Late-Off ก็คือไม้มันแบนไปข้างหลังมากเกินไปหน่อย นะครับนี่พอขึ้นมา ปุ๊บไม้แบนแบนเกิดอะไรขึ้นนะครับถ้ากรณีที่แบน นะครับลงมาแรงรักษาความแบนเดิม จะมีโอกาส shank นะครับเพราะฉะนั้นโอกาสเดียวที่จะทำให้เข้าลูกมาได้คือ ตวัด นะครับกลายเป็นว่าพอใกล้ๆลูกตวัด นะครับตวัดเข้าที่พอตวัดเข้าก็อย่างว่า มันก็จะรวบซ้ายนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นไอเดียก็คือง่ายๆ นะครับความรู้สึก backswing เนี่ยนะครับมือเนี่ยเข้ามาข้างในได้เหมือนกับการเรา turn ตัว หันตัวมันก็เข้ามาข้างในปล่อยเขา แต่เมื่อเข้ามาแล้วให้ตั้งระนาบ นะครับให้รู้สึกว่าชี้แทนที่เรารู้สึกตอนนี้เราอาจจะรู้สึกว่าชี้ไปด้านนอก เอาชี้มาแถวๆด้านในหน่อยก็คืออาจจะเข้ามาใกล้กว่าเส้น target line มาหน่อย นะครับ ความรู้สึกคือเป็นอย่างนั้น นั้นตั้งให้ชันนะครับมือเข้าตั้งชันนี่พอตั้งชันปุ๊บคราวนี้ไม่ต้องสนใจอะไรเลยสนใจแต่มืออย่างเดียวว่าฉันลง แล้วฉันก็ยิงเข้าไปหาลูกมันจะเป็นการตั้งชัน drop แล้วก็ turn เข้าไปก็คือกลายเป็นว่าแนวก็จะไม่มีการตวัดนั่นเอง นะครับอันนี้ง่ายหน่อย แต่ใช้เวลานิดนึงนะพูดง่ายๆแต่ตั้งเพราะว่าตอนเริ่มที่เราเริ่มที่จะตั้งเนี่ยความมันจะงง balance ของไม้เพราะเดินอย่างนี้มันก็เรารู้สึกว่ามันเป็นอย่างนี้แต่พอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บมันจะหาจังหวะลงไม่เจอ นะครับ หลังจากที่มีการปรับระนาบการขึ้นให้ชันขึ้นนะครับในช่วงของการ backswing นะครับจะเห็นว่าไม้นั้นเริ่มตั้งขึ้นกว่าเดิมนะครับจะลดอาการ Late-Off ซึ่งก็จะเป็นการลดอาการตวัดไปในตัวก็จะทำให้การเข้าแผ่นนั้นดีขึ้นและลูกนั้นตรงขึ้นแน่นอนครับ โอเค ประมาณนั้น นะครับ ก็จะเริ่มยังมีของเดิมติดมานิดหน่อยแต่ว่ารวบตอนนี้คือรวบน้อยกว่าเดิมเยอะ นะครับ นามีอะไรจะฝากท่านผู้ชมบ้างครับ
ก็ขอขอบคุณรายการ Tee Off นะครับ แล้วก็ช่วง Swing Clinic ที่ได้ให้โอกาสมาฝึก
ครับ ครับ
ครับ ดีมากครับ
ครับผมก็ยินดีครับก็ยินดีแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติยิ่งเหมือนกันนะครับก็พร้อมกันนี้นะทางรายการต้องขอมอบของที่ระลึกนะครับก็จะมีหมวกนะครับแล้วก็ถุงมือนะครับจากผลิตภัณฑ์ปิง อันนี้มอบไว้
ขอบคุณครับ
โอเคนะครับแล้วก็นะครับเป็น สองร้อยเก้าสิบห้า เคล็ดลับนะครับโดยบิลลี่แคสเปอร์นะครับอันนี้ก็จะหาซื้อได้ตามร้านหนังสือทั่วไปอันนี้มอบไว้ให้ด้วย
ขอบคุณครับ
ครับผม พร้อมกันนี้นะครับทางรายการต้องขอขอบคุณ สองสี่เจ็ด Yard Driving Range นะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่แล้วก็ลูกกอล์ฟที่ใช้ในการถ่ายทำในวันนี้พบกับผมกับแขกรับเชิญคนต่อไปในคราวหน้าสวัสดีครับ